สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Entertainment Update Weekend ครับกับการสรุปข่าวบันเทิงในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ครับวันนี้อยู่กับเราสองคนครับผมเก่งครับ
ค่ะแล้วก็ขวัญนะคะวันนี้ขอเริ่มต้นกันที่บรรยากาศนะคะของคู่แม่ลูกคนบันเทิงค่ะที่จูงมือกันเข้ารับรางวัลส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมความกตัญญูกตเวทีลูกกตัญญูแม่ดีเด่นประจำปี 2553 นะคะงานนี้จะมีใครได้รับรางวัลบ้างนะคะไปชมค่ะ ค่ะก็ปลื้มกันทั้งคุณแม่คุณลูกเลยยังไงต้องขอแสดงความยินดีไว้ณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากถึงลูกๆทุกคนเลยนะคะยังไงขอให้เป็นลูกที่ดีของคุณแม่ไม่เฉพาะในวันแม่นะคะแต่ว่าเป็นลูกที่ดีของคุณแม่ในทุกๆวันค่ะ
มาต่อกันที่งานแถลงข่าวของ Gazillion Bubble Show นะฮะที่เป็นการสร้างศิลปะจากฟองสบู่ธรรมดาธรรมดานะฮะโดยฟานหยางนะฮะซึ่งสร้างความตื่นตาตื่นใจมาแล้วกับผู้ชมทั่วโลกนะฮะซึ่งวันนี้ครับเรามีภาพบรรยากาศงานวันแถลงข่าวมาให้ได้ชมกันลองไปชมกันครับ
ค่ะ
Gazillion Bubble Show ความบันเทิงสำหรับครอบครัวนี้นะฮะจะเข้าแสดงในวันที่
ค่ะ
1-4 กันยายนนี้เพียงแค่ 8 รอบเท่านั้นนะครับที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์เอสพลานาดรัชดาครับซึ่งคุณผู้ชมครับสามารถหาซื้อบัตรหรือจองบัตรกันได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะฮะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับโดยที่เด็กที่อายุที่ส่วนสูงเนี่ยยังไม่ถึง 90 เซนนะฮะสามารถเข้าชมฟรีครับโดยนั่งตักผู้ปกครองนะครับ
ค่ะมาต่อกันที่ละครเวที 4 แผ่นดิน The Musical บ้างนะคะจะเปิดรอบ presale นะคะในวันที่ 15 16 17 สิงหาคมนี้นะคะจองบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะแล้วก็จะทำการแสดงจริงค่ะในวันที่ 19 ตุลาคมนี้นะคะที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์เอสพลานาดรัชดานะคะสำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะก็สามารถหาซื้อบัตรได้ในราคาพิเศษด้วยนะคะสอบถามรายละเอียดได้นะคะที่เบอร์ 026422400 ถึง 5 ค่ะ
และสำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมาพบกับดิวเดอะสตาร์นะฮะพาเหล่าแฟนคลับเนี่ยไปช่วยสร้างฝายชะลอน้ำนะฮะแล้วก็ริทเดอะสตาร์ครับกับกระแสของละครนางสาวจำแลงรักช่วงหน้าหลังโฆษณาครับ
กลับมาสรุปข่าวบันเทิงกันต่อนะคะช่วงนี้เริ่มต้นกันที่กิจกรรมดีๆค่ะของนายดิวเดอะสตาร์นะคะที่เขาชักชวนบรรดาแฟนคลับนะคะไปร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำค่ะให้กับชาวนพิตำค่ะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเรามีภาพบรรยากาศมาให้ชมเลยค่ะ นะคะก็เป็นกิจกรรมดีๆค่ะที่ดิวและสอาสานะคะก็ไปร่วมกันช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะไปด้วยกำลังกายและกำลังใจที่เต็มเปี่ยมเลยนะคะ
เรามาต่อที่ริทเดอะสตาร์ครับซึ่งรับบทเป็นจอในละครนางสาวจำแลงรักนะฮะซึ่งได้ออกอากาศไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะฮะซึ่งกระแสจะเป็นอย่างไรแฟนคลับจะว่ายังไงลองไปฟังริทกันดูครับ แฟนคลับริทนะฮะแล้วก็แฟนคลับเดอะสตาร์นะครับคอยติดตามนางสาวจำแลงรักได้นะฮะทางช่อง 7 หลังข่าวทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผม
ค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาพบกับสองหนุ่มใจบุญค่ะพี่ป๋อณัฐวุฒินะคะและพี่ก้องสารัตน์หลังโฆษณาค่ะ
กลับมาสรุปข่าวบันเทิงกันต่อนะครับช่วงนี้ขอเริ่มกันที่พี่ป๋อณัฐวุฒิครับซึ่งล่าสุดครับได้ไปร่วมกิจกรรมจิตอาสานะครับกับทางมูลนิธิรามาธิบดีครับกับกิจกรรมตัดผมการกุศลนะฮะแล้วก็ได้
ค่ะ
Update เรื่องราวของกระแสเรตติ้งนะฮะจากภาพยนตร์พุ่มพวงนะครับลองไปฟังกันครับ ยังไงก็ฝากถึงคนไทยนะฮะช่วยกันอุดหนุนหนังไทยนะฮะฝากถึงผู้ประกอบการโรงภาพยนตร์ด้วยนะฮะยังไงต้องเราเป็นคนไทยครับยังไงขอให้ช่วยสนับสนุนหนังไทยด้วยกันด้วยนะครับ
ค่ะมาต่อกันที่นิทรรศการภาพถ่ายของพี่ก้องสาระนะคะที่จัดร่วมกับน้องชายค่ะคุณเกณฑ์ถากูลนะคะแล้วก็เพื่อนสนิทค่ะอย่างคุณกฤษโชคทิพย์พิพัฒน์นะคะซึ่งงานนี้ค่ะก็เป็นการนำภาพถ่ายฝีมือของพวกเขานะคะมาจัดแสดงให้เราได้ชมกันด้วยงานนี้จะจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์อย่างไรนะคะต้องไปฟังพี่ก้องค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมนะฮะที่ชื่นชอบในเรื่องของภาพถ่ายนะครับยังไงก็อย่าลืมแวะไปที่ห้องศิลปะนิทัศน์มารศรีนะฮะพิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดนี้นะครับซึ่งจะเปิดการแสดงแล้วตั้งแต่วันนี้นะฮะถึงวันที่
ค่ะ
31 สิงหาคมนี้ครับ
ค่ะและสำหรับคุณสาวๆนะคะที่อยากมีผิวเนียนสวยค่ะสกาแคร์เพอร์เฟกนะคะให้ผิวคุณพร้อมสวยด้วยคุณค่าบริสุทธิ์จาก rosehip oil ที่ balance อย่างลงตัวกับ Q10 นะคะช่วยฟื้นฟูและบำรุงผิวให้ดูเนียนใสอย่างมีสุขภาพมากขึ้นพร้อมปกป้องแสงแดดด้วย SPF 50 สกาแคร์เพอร์เฟกให้ผิวเนียนใสบอกความสวยค่ะ
สำหรับช่วงนี้นะครับพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาพบกับเมย์เฟื่องอารมณ์นะฮะบอกว่าเลื่อนงานแต่งเป็นปีหน้านะฮะแล้วก็หนุ่มอรรถพรกับข่าวการแต่งงานสายฟ้าแลบช่วงหน้าหลังโฆษณาครับ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะช่วงนี้มากันที่ความรักของคุณหนุ่มอรรถพรค่ะกับสาวฝ้ายอรินรดานะคะที่ตอนนี้มีกระแสข่าวว่าทั้งคู่เตรียมจะแต่งงานกันแล้วค่ะเรื่องนี้จะจริงหรือไม่นะคะต้องไปถามคุณหนุ่มค่ะนะคะคุณหนุ่มก็บอกชัดเลยว่ายังไม่แต่งตอนนี้นะคะขอศึกษาดูใจกันไปอีกสักพักหนึ่งก่อนซึ่งถ้าเกิดว่าจะแต่งงานจริงๆเมื่อไหร่นะคะเราก็จะรีบนำมาให้คุณผู้ชมได้ทราบอย่างแน่นอนค่ะ
มาต่อกัน Update กันที่เรื่องของงานแต่งพี่เมย์เฟื่องอารมณ์กันต่อนะฮะซึ่งได้ออกมาบอกว่าเลื่อนเป็นปีหน้าอีกแล้วนะฮะซึ่งเหตุผลเนี่ยได้บอกว่าพี่หนุ่มเนี่ยช่วงนี้อยู่ในช่วงเครียดนะครับแต่ว่าจะเครียดยังไงนะฮะหรือว่ามีเรื่องอะไรอย่างอื่นนะฮะลองไปฟังจากพี่เมย์กันดูครับพี่เมย์ก็ได้บอกถึงเหตุผลนะฮะก็คือว่าพี่หนุ่มในช่วงนี้ยังไงก็ยังเครียดอยู่นะฮะสำหรับเรื่องธุรกิจที่มีปัญหาการฟ้องร้องกันอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยคงไม่ได้แต่งแน่นอนนะครับแต่ว่าคงต้องลุ้นกันเป็นปีหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมาต่อกันที่เรื่องราวของสาววาวาไชน่าดอนะคะที่ตอนนี้เธอไปออกอัลบั้มอยู่ที่ประเทศไต้หวันค่ะแล้วก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆด้วยนะคะไปฟังเธอพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ ยังไงแฟนๆของ Channel Door หรือแฟนๆของวาวานะฮะอาจจะมีรอลุ้นเตรียมเฮได้นะครับสำหรับอัลบั้มในเมืองไทยนี้นะฮะเร็วๆนี้ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ค่ะวันนี้เรามีคำถามจากกาแฟเพียวคอฟฟี่มาให้ร่วมสนุกกันด้วยนะคะคำถามของเราค่ะถามว่ากาแฟเพียวคอฟฟี่มีคุณสมบัติอะไรนะคะข้อ1ช่วยทำให้เจริญอาหารค่ะข้อ2ช่วยเร่งเผาผลาญไขมันนะคะทราบคำตอบแล้วพิมพ์ PC ค่ะเว้นวรรคนะคะแล้วตามด้วยหมายเลขคำตอบส่งมาที่ 4242830 ค่ะของรางวัลนะคะก็คือ gift set จากเพียวคอฟฟี่นั่นเองค่ะ
ยังไงช่วงนี้นะฮะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเพียวคอฟฟี่ด้วยนะฮะและถ้าคุณผู้ชมนะครับต้องการที่จะแสดงความคิดเห็นหรือว่าตอบคำถามหรือให้เรานำเสนอเรื่องอะไรนะฮะสามารถ
ค่ะ
SMS ครับมาบอกเรากันได้ที่ 4242830 นะฮะหรือจะเข้ามาเมนที่
ค่ะ
Facebook ของเราได้ที่ www.facebook.com/loveactchannel ครับผม
ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชื่อในตัวฉันได้ไหมเชื่อว่าหมดใจมันรักเธอ ไม่ว่าฟ้าพายุจะโถมแรงแค่ไหน ต่อให้แหลกเหลวเท่าไร แต่คนแล้วก็มีหัวใจ และหัวใจ